วัด พระธาตุจอมหงษ์นะครับ บ้านห้วยผึ้งตำบลเวียงนะครับอำเภอเทิงนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับ วัดนี้ก็เก่าแก่แล้วนะครับประมาณ100 กว่าปี ที่ให้ดูตรงนี้นะครับหลวงตาท่านจะมาพักจำวัดที่นี่นะครับวันนี้คือ พระธาตุสีมาหรือว่าโบสถ์นะครับ ท่าน ทำได้วิจิตรงดงามนะครับผมก็มาล่วงหน้าก่อนเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสเดิน ช่วยคณะท่านนะครับดูแลเจ้ากับเจ้าหน้าที่นะครับให้คำแนะนำกับญาติธรรมนะครับ เพิ่งปลีกตัวมาได้ระยะหนึ่งนะครับก็มาดู วัดแล้วก็เพื่อถ้าเราถวายรายงานนะครับหลวงตานะครับให้ท่านทราบนะครับก็ตัดสินใจที่ว่าท่านพิจารณาว่าจะพักวัดนี้นะครับ อันนี้ขึ้นเนินมานิดหนึ่งนะครับ ขึ้นเนินมานิดหนึ่งนะครับก็ เดี๋ยวผมจะให้ดูความ สวยสดงดงามวิจิตรนะครับ งามมากนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับ เดี๋ยวหลวงตาก็จะมาพักที่นี่นะครับ มีศาลานะครับบริเวณกว้างนะครับ ป่าไม้ร่มรื่นนะครับป่าไม้ร่มรื่นสวยงามนะครับเย็นตา นี่ข้างบนก็เป็นภูเขา ข้างหน้าก็เป็น พระศิวลีนะครับ ส่วนอนโน้นนะครับอนโน้นก็เป็น พระธาตุนะครับ กำลังก่อสร้างขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าพาท่านไปดูเข้าในโบสถ์ดีกว่านะครับผมเข้าไปดูแล้วล่ะสวยงามมากได้กราบแล้วนะครับ แต่ว่าก็ขอให้ท่านผู้ชม ได้ดูความสวยงามด้านในด้วยผมดูและสวยงามมากนะครับ มีการแกะปั้นลวดลายสวยงามนะครับ เข้ามาข้างในรู้สึกว่าจะเย็นนะครับเย็นสบายพระพุทธรูปสวยงามเหลืองอร่ามจริงครับ ดูนะครับ สวยงามมาก ก็อนุโมทนาสาธุบุญนะครับทุกท่านทุกคนที่ดูนะครับ ได้สวยงามมาก อันนี้คือพระประธานในโบสถ์นะครับ ส่วนลวดลายศิลปะดูนะครับให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ตกแต่งได้วิจิตรงดงามมากนะครับงดงามจริงๆนะครับ ผมก็อธิบายไม่ถูก ครับให้ผู้ชมได้ดูตามกันไปแล้วกันนะครับ ดูข้างบนแกะเป็นขั้นเป็นลวดลายนะครับทั้งหมดเลย เล็กๆน้อยๆนะครับเก็บรายละเอียดได้ดีมาก ดีจริงๆนะครับ เป็น พระพุทธรูปนะครับที่ ไม่ทราบว่าเขียนด้วยอะไรนะครับแต่ก็สวยงาม สวยงามจริงๆดูบานประตูนะครับบานประตูนี่สุดยอด สุดยอดจริงๆเป็นศิลปะที่ช่างฝีมือมาก เดี๋ยวจะให้ดูเป็นรายละเอียดนะครับ ดูความสวยงามนะครับ ดูความสวยงาม นี่บานด้านซ้ายประตูขาเข้า นะครับ สะท้อนนิดหนึ่งนะครับสะท้อนเดี๋ยวทำไงไม่สะท้อน เนี่ย เป็นลักษณะแกะลวดลายนูนนะครับลวดลายนูน มองไม่เห็นแล้ว ถ้าท่านใดที่มีความรู้นะครับด้านศิลปะรูปปั้นนะครับก็ ให้คำแนะนำด้วยนะครับ ว่าเป็นลักษณะรูปปั้นของอะไรนะครับเหมือนกับมีที่เราเห็นเนี่ยเป็นสามหน้านะครับ จะเป็นพระพรหมหรือเปล่านะครับพระพรหมสี่หน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ส่วนบานขวามือนะครับอันนี้ ประทับช้างนี่สีเขียวก็คงน่าจะเป็นเอราวัณนะครับเป็นพระอินทร์นะครับ สวยงาม แกะสลักนูนเหมือนกันครับนูน มันออกจากสะท้อนนะครับดูนิดนึง นี่ประทับช้างเอราวัณนะครับก็คงเข้าใจว่าเป็นพระอินทร์นะครับ ช้างสามเสียนนะครับ อันนี้คือความสวยงามของประตูโบสถ์นะครับ ด้านล่างด้านข้างก็ เป็นการเขียนนะครับเขียนสี ก็ส่วนใหญ่ก็อย่างนี้นะครับก็เป็นประวัตินะครับ ชาดกนะครับประวัติชาดกน่าจะใช่ อันนี้ก็มี ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญได้เล่านะครับถึงจะเข้าใจเรียบเรียงว่าอย่างไรนะครับ เหมือนกับตอนพระองค์ท่าน สิทธัตถะ เสด็จออก ผนวดนะครับเห็นไหมครับตอนนี้กำลังนั่นอยู่ พระสนมกำลังหลับแล้วก็มีม้านะครับมีทรงม้า ม้าชื่ออะไรนะครับผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าอะไรนะจะบอกยังไงก็ไม่ถูกกันทกะหรืออะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้ถ้าผิดตกก็ขออภัยด้วยนะครับให้ท่านผู้ท่านดู สวยงามจริงๆครับสวยงาม ครับให้ดูด้านหน้านะครับบริเวณด้านหน้าก็เป็นตรงนี้ที่ลานกว้างนะครับ ครับหลวงตาจำวัดที่นี่นะครับหลวงตาจำวัดที่นี่นะครับ ก็ อีกสักครู่ท่านคงจะ ธุดงค์มาถึงนะครับ วัดพระธาตุจอมหงษ์นะครับ สวยงามครับสวยงาม อันนี้เป็นยอดเขาเล็กๆนะครับยอดเขาขึ้นมาเล็กๆนะพอประมาณนะครับ ก็ถ้าที่ดูสูงจาก พื้นด้านล่างก็น่าจะประมาณสัก3ช่วงตึกนะครับตึก3ชั้นก็ถือว่าสูงพอประมาณไม่มากนะครับ3ชั้นหรือ4ชั้นนะครับ เห็นบริเวณรอบๆโดยทั่วไป อันนี้ก็จะเป็นทางลงนะครับทางลง เป็นทางลงนะครับ เห็นหมู่บ้านอยู่ตรงโน้นนิดหนึ่งครับ ก็เป็นลานเป็นวัดที่สวยงามวัดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะ ตัวโบสถ์นะครับสวยงามจริงๆศิลปะนี้ ต้องยอมรับจริงๆนะครับเห็นแล้วประทับใจมากนะครับประทับใจจริงๆ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าหลวงตามาก็จะได้ดู ถ้ามีโอกาสก็จะได้ถ่ายลงแล้วก็